เรื่องนี้คุณเบสเป็นคนเล่าให้ฟังเอง ตอนนั้นคุณเบสเรียนอยู่ชั้นม.2 โรงเรียนพานักเรียนไปเข้าค่ายทัศนศึกษาที่จังหวัดสระบุรี เป็นค่ายธรรมชาติแบบบ้านพักรวม หลังคาสังกะสี ตั้งอยู่ในอำเภอเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยภูเขาและป่าทึบ เข้าค่าย3 วัน 2 คืน นักเรียนราว50 คน ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ พักรวมกันในบ้านหลังใหญ่ที่ไม่มีห้องนอนแยก มีแค่ฟูกกับหมอนที่วางเรียงกันเต็มพื้นไม้ ในกลุ่มของเบสมีทั้งหมด 6 คน ผู้ชายล้วน หนึ่งในนั้นคือบอย เพื่อนสนิทสุดซ่าที่มักจะเป็นตัวตั้งตัวตีในทุกเรื่อง บางทีก็เครียนเกินไปหน่อย วันแรกของค่ายไม่มีอะไรพิเศษ กิจกรรมก็เป็นเดินป่าทำอาหารทำเวิร์กช็อปตามปกติ มื้อเย็นก็มานั่งกินร่วมกันกับเพื่อนๆที่ศาลา หลังจากที่คุณครูเรียกให้นั่งล้อมวงกินข้าวบนศาลาไม้กลางป่า ข้าวเย็นที่เตรียมไว้อยู่ในถาดอาหารใหญ่ๆ วางบนเสื่อ นักเรียนทุกคนต้องนั่งรวมกลุ่มกับจานข้าวของตัวเอง ตอนนั้นบอยพูดขึ้นลอยๆขณะที่กำลังจะตักข้าวว่า เฮ้ย เคยได้ยินปะ ที่เขาว่าเวลาอยู่ป่า ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ด้วย ให้เคาะจานก่อนกินข้าว ถ้ามีผีมันจะมากินด้วย พอพูดจบ ทุกคนก็มองหน้ากัน บ้างก็ยิ้ม บ้างก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีที่บอย แต่บอยไม่หยุดแค่นั้น เธอใช้ช้อนเคาะที่ขอบจานของตัวเองดัง แกร้งแกร้งแกร้งมากินด้วยกันสิ ถ้ามีจริงก็มาเลย เสียงของบอยดังไปทั้งศาลา จนโต๊ะอื่นหันมามอง เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่ชื่อเก่งพูดปรามขึ้นมาว่า เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้ดิวะ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องลบหลู่เบสจำได้ว่าคุณครูส่ายหน้าแล้วพูดเบาๆว่า อย่าล้อเล่นแบบนี้สิลูก มันไม่ดี หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวจะเข้านอน คืนแรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากเสียงหมาเห่าเป็นพักๆ กับลมเย็นที่พัดแรง จนหลังคาสังกะสีสั่นกราวกราวทั้งคืน พอคืนที่สองที่เริ่มมีบางอย่างแปลกไป ตอนประมาณตี 2คุณเบสสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง มันเหมือนเสียง แกร้ง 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 เหมือนมีคนเคาะอะไรเบาๆเป็นจังหวะ แล้วก็เงียบไป แล้วก็เคาะใหม่อีก ในตอนแรกเธอคิดว่าอาจเป็นเสียงอะไรตก พอลืมตาดูรอบๆห้อง ทุกคนยังนอนนิ่ง ไม่มีใครลุก ไม่มีใครทำเสียง เสียงนั้นมันดังมาจากมุมห้องที่มีจานเปล่าที่ล้างแล้ววางซ้อนๆกันไว้ เหมือนมีคนค่อยๆเคาะจากด้านใน เบสนอนนิ่งกำมือกับผ้าห่มแน่นไม่กล้าขยับ แม้แต่จะเรียกชื่อเพื่อน เธอบอกว่า ตอนได้ยินเสียงนั้น เธอรู้สึกเหมือนตัวแข็งไปหมด หายใจไม่ออก ทั้งที่อากาศก่อนหน้านี้ ปกติถ่ายเทสะดวก พอตอนเช้าเบสรีบไปเล่าให้บอยฟัง แต่บอยก็หัวเราะ หลอนมั้งมึง เสียงจานตกเองมั้ง ลมมันแรง แล้วบอยก็หยิบจานอาหารเย็นมาเคาะอีกครั้ง พร้อมพูดว่า ถ้ามีจริง คืนนี้ก็มาให้เห็นเลยดิ คืนนั้นไม่มีเสียงเคาะจานอีก ตอนตี 3บอยโวยวายลั่นห้องนอน ทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน บอยตัวสั่น น้ำตาไหล พูดไม่เป็นคำ ชี้ไปที่ประตู เบสบอกว่าตอนนั้นบอยพูดได้แค่ว่า มีคน มันยืนอยู่ตรงนั้น ประตูที่บอยชี้ เป็นประตูไม้บานเล็กที่ล็อกจากด้านในอย่างแน่นหนา ไม่มีใครเปิด ไม่มีใครออก แต่บอยยืนยันว่าเขาเห็นคนตัวดำ ผอมแห้ง หน้าซีดเหมือนถูกห่อด้วยผ้าขาว ยืนเคาะอะไรบางอย่างเบาๆ ตรงหน้าประตู ตอนแรกเบสก็ยังไม่เชื่อ จนกระทั่งสังเกตเห็นจานข้าวของบอยที่วางไว้ข้างเตียง จานนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆ รอยเหมือนโดนกระแทกจากด้านใน ทั้งที่ไม่มีใครแตะมันเลย บอยเล่าว่า มีตอนที่ไปเข้าห้องน้ำในค่าย ไม่มีใครไปด้วย ก่อนจะเข้าไปในห้องน้ำไม่มีคนเลย ห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้อง ตอนที่ทำธุระส่วนตัว เขาได้ยินเสียงคนเคาะประตู แต่ที่ด้านล่างประตูไม่มีเงาคนยืนอยู่เลย ในจังหวะนั้นเอง บอยก็เงยหน้าไปที่ข้างบนประตู เห็นหัวของคนตัวดำผอมแห้งคนเดิม พยายามจะเอาหัวมุดช่องด้านบนแล้วจ้องมองเขา บอยตกใจทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ก้มหน้า หลับตา พูดว่า ขอโทษ กลัวแล้ว พร้อมกับท่องสวดมนต์แผ่เมตตาแบบผิดๆ ถูกๆ สักพักเสียงก็หายไป บอยรีบใส่กางเกงแล้ววิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำ กลับออกมาหาเพื่อนแล้วเริ่มเล่าให้คนในกลุ่มฟัง ตอนนั้นเพื่อนๆ ก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้ว เพราะก็ไม่มีใครเห็นด้วยที่บอยพูดจาไม่ดีตอนกินข้าว วันรุ่งขึ้น บอยเริ่มเงียบ ไม่พูดเล่น ไม่ล้อเรื่องผีอีกเลย ตอนสายๆ ครูพาเด็กๆ ไปทำบุญที่วัดใกล้ค่าย และมีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาถามแบบไม่ทันรู้รายละเอียดว่า ไปทำอะไรมา เรียกเขามาทำไม ทุกคนเงียบ บอยก้มหน้าน้ำตาคลอ พระท่านว่า เขาไม่ชอบให้เรียกเล่นๆ เขาอยากกินเหมือนตอนมีชีวิต เขาหิว บอยถามว่า แล้วผมควรทำยังไงดีหลวงพ่อ ผมทำไปเพราะคึกคะนองไม่คิดว่าจะมีจริง ก่อนกลับพระสวดให้พรและบอกว่า ถ้าเจออะไรแปลกๆ ให้จุดธูปบอกว่า ขอขมาด้วยไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ไปคุยกับครูเจียม ครูที่ดูแลให้บอย พร้อมแนะนำว่าให้บอยนำอาหาร และไปขอขมาวิญญาณตนนั้น ครูเจียมมาถามบอยถึงเรื่องราวทั้งหมด บอยก็เล่าทุกอย่างให้ครูเจียมฟัง ครูเจียมเลยบอกครูท่านอื่นด้วย และช่วยเตรียมอาหารสำหรับไปไหว้ขอขมา หลังจากเสร็จพิธีขอขมา ทุกคนก็รู้สึกโล่งใจขึ้น คืนสุดท้ายของค่ายไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีใครฝันร้าย แต่ทุกคนวางจานข้าวอย่างเบามือที่สุด และไม่มีใครกล้าเล่นอะไรอีกเลย หลังจากเหตุการณ์ในค่าย บอยก็กลายเป็นคนที่เรียบร้อยขึ้น ไม่พูดจาหยาบคายและท้าทายเหมือนแต่ก่อน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเพื่อนคุณเบสแล้วนะครับ และคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์วัยเด็กแบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าได้นะครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ ประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ไว้ด้วย และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป